สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนะฮะ พอดวอล์กอโลน กับช่องช่องนี้เลย พอดวอล์กอโลน นะครับวันนี้นำพาข่าวสารมาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะแต่ก่อนที่เราจะไปคุยกันนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามเป็นเพื่อนกันด้วยนะครับทั้งสองช่องทางนะมีช่องทาง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับชื่อ เดียวกันเลยนะครับชื่อ พอดวอล์กอโลน นะพิมพ์เป็นภาษาไทยนะฮะ ฝากไปกดติดตามกันด้วยนะครับกดกันเยอะๆนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่อ่าอีกหนึ่งเรื่องนะที่อยากให้ support กันนะครับนั่นก็คือถ้าเห็นโฆษณามันขึ้นนะครับอย่าไปกดข้ามมันนะครับช่วย support ตรงนี้กันหน่อยนะครับดูดูไปแป๊บๆเดี๋ยวครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะครับไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะครับยังไงช่วย support ตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามากันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่านะครับเป็นข่าวของ นักเตะนะครับผู้รักษาประตูมือสองของเรานั่นก็คือคาวิวินเคเลเฮอร์นะครับก็ล่าสุดนะน้องมันก็มาออกมาย้ำอีกรอบนึงนะครับว่า ตัวเขาเนี่ยนะฮะต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็คาวิวินเคเลเฮอร์ครับออกมาเปิดเผยผ่านทางสื่อนะครับในการสัมภาษณ์ล่าสุดนะครับในเกมทีมชาตินะครับไอร์แลนด์นะครับเขาออกมาพูดอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยต้องการอยากที่จะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลและรู้สึกผิดหวังอย่างมากที่สโมสรเนี่ยไม่ได้ปล่อยตัวเขาออกจากทีมไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา คาวิวินเคเลเฮอร์นะครับให้สัมภาษณ์ไว้นะครับเขาพูดว่าผมเนี่ยต้องการที่จะย้ายออกไปที่ไหนสักแห่ง และเป็นมือหนึ่งที่นั่นได้นั่นคือความตั้งใจเดียวของผมจากที่ผ่านมา ในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาผมพูดชัดเจนว่าผมเนี่ยต้องการย้ายไปที่ไหนสักแห่งและต้องเป็นมือหนึ่งที่นั่น ตอนนี้สโมสรก็ทำการตัดสินใจคว้าตัวผู้รักษาประตูคนใหม่ซึ่งทำให้ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยตัดสินใจเลือกทางอื่นไปแล้ว ลิเวอร์พูลปฏิเสธข้อเสนอหลายสโมสรที่ต้องการเซ็นสัญญากับตัวผม การตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในมือของผมเสมอไปความทะเยอความทะเยอทะยานของผมเนี่ยชัดเจนและตอนนี้ผมคิดว่าผมเก่งมากพอแล้วที่จะเป็นมือหนึ่งที่ไหนสักแห่งและผมต้องการลงเล่นในทุกทุกๆสัปดาห์บางครั้งเมื่อคุณมองจากภายนอกมันอาจดูเหมือนว่า นั่น อาจเป็นการตัดสินใจของผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่บางครั้งมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่ในขึ้นอยู่ในมือของผมเสมอไปและมันก็เป็นแบบนั้นอีกครั้งในเวลานี้ นะก็ น้องมันออกมาพูดขนาดนี้ก็ต้องเข้าใจน้องมันนะคือน้องมันอยากย้ายจริงๆอะครับ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะแบบอยู่อะเนาะเออนะครับแล้วอย่างหนึ่งลิเวอร์พูลเองก็ดันไปคว้าตัวมาบาดาชวิลี่มามันก็ยิ่งน้องมันก็ยิ่งทำให้น้องเนี่ยคิดไปกันใหญ่นะครับแต่มันก็ต้องคิดอะเป็นใครใครไม่คิดอะถูกไหมครับอยู่ดีๆไปคว้าตัวผู้รักษาประตูมือหนึ่งของ สโมสรบาเลนเซียมาอย่างเงี้ยซึ่งเอามาเนี่ยมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่าไม่เอามาสำรองอาริซอน นะครับก็เอามาแย่งมือหนึ่งกับกับอาริซอนเลยในอนาคตแต่ก็เข้าใจว่าก็อีกปีหนึ่งแต่แล้วน้องมันนะน้องมันรอโอกาสอยู่นะมันก็ไม่ได้นะฮะแล้วน้องก็บอกด้วยว่า สโมสรก็ไม่ยอมปล่อยเขาออกไปนะครับก็มีการเปิดเผยออกมานะครับว่าทาง เจมส์เพียสเนี่ยเขาออกมาพูดนะครับว่าข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลเนี่ยเคยปฏิเสธนะครับ Nottingham Forest นะครับเมื่อช่วง ปลายนะครับของตลาดซื้อขายเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ Nottingham Forest นะยื่นข้อเสนอมาเพียงแค่เจ็ดล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับบวกกับพวกเกี่ยวกับ add-on ต่างๆนะครับเกี่ยวกับแมตช์การลงเล่นนะครับที่จะเพิ่มให้นะครับในอนาคตซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็ตอบปฏิเสธไปเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ตั้งค่าตัวของคาวิวินเคเลเฮอร์ไว้ค่อนข้างที่จะสูงนะมันก็เลยทำให้ สโมสรนะครับอื่นๆที่กำลังมองหาผู้รักษาประตูคนใหม่เนี่ยเขาก็ต้องชะงักแหละ ถูกปะเออแล้วเคเลเฮอร์เนี่ยอายุเนี่ยตอนนี้ก็ยี่สิบห้าเข้าไปแล้วนะฮะก็ไม่ไม่น้อยแล้วนะเออมันก็ไม่น้อยแต่ว่า เอ่อต้องบอกว่าการใช้งานของผู้รักษาประตูครับถ้ารักษาสภาพร่างกายดีๆปฏิกิริยายังดีอยู่นะครับสี่สิบก็เล่นได้ นะครับแต่เคเลเฮอร์เองเนี่ยก็ ก็ผมว่าก็แอบเคืองสโมสรในสองเรื่องแหละเรื่องแรกก็คือการคว้าตัวมาบาดาชวิลีเรื่องที่สองก็คือเขาบอกมาตั้งนานแล้วว่าเขาอยากจะย้ายแต่สโมสรก็ไม่ปล่อยเขาสักทีนะฮะก็เหมือนตั้งค่าตัวไว้สูงจัดอ่ะเขาก็เลยไปไหนไม่ได้อารมณ์คล้ายๆกับทาง เซฟแฟนเดนเบิร์กครับที่ออกมาร้องต่อสโมสรว่าลดค่าตัวเขาเถอะเขาอยากย้ายนะครับสุดท้ายเขาก็ได้ย้ายไปอยู่กับทางเบรนท์ฟอร์ดเนาะเนี่ยเคเลเฮอร์ก็เป็นอีกคนนึงนะครับที่ออกมาพูดในระดับระดับนี้แล้วนะครับผมว่าทีมงานหลังบ้านเองนะ ก็ต้องดูแล้วครับว่าจะเอายังไงต่อนะครับเพราะว่าน้องมันก็มีความสามารถอะถูกป่ะเออมันมันผมว่ามันไม่ใช่แค่น้องมันที่จะคิดหรอกนะครับปีตาลูก้าเองก็เหมือนกันที่ก็คิดเหมือนกันเพราะว่าทั้งสองคนนี้รอโอกาสนะครับที่จะเป็นมือหนึ่งมือสองถูกไหมครับเคเลเฮอร์ก็รอโอกาสที่จะเป็นมือหนึ่งโอเคแหละมันอาจจะช้าหน่อยมันอาจจะยากหน่อยเพราะว่าอาริซอนเองปฏิกิริยาเขาก็ยังไวไม่มีข้อผิดพลาดอะไรนะครับและถ้าอย่างที่ผมเคยบอกไปข้างต้นว่าถ้าผู้รักษาประตูเนี่ยรักษาสภาพร่างกายดีๆนะครับปฏิกิริยายังดีอยู่นะครับสี่สิบเล่นได้สบายนะครับมันไม่ต้องใช้แรงอะไรเยอะอ่ะผู้รักษาประตูมันก็แค่ยืนประจำตำแหน่งนะครับยืนถูกถูกที่ถูกเวลานะครับปฏิกิริยาดีมันเล่นได้ยาวๆอยู่แล้ว เคเลเฮอร์สิ่งแรกที่เขามองก็คือเขาต้องแข่งกับอลิสันใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยพอเขาพอเขายิ่งรู้ว่ามามาดาชวิลี่มาเนี่ยเขาก็กลายว่าเขามีคู่แข่งเยอะขึ้นไปอีกนะครับเนี่ยมันมันชัดเจนแล้วครับเขาก็พูดเลยว่าเนี่ยสโมสรก็เหมือนว่าเขาก็พูดอ้อมๆนะว่าแบบสโมสรก็ไม่ได้เหมือนเหมือนว่าไม่ได้มองเขาว่าเป็นคนสำคัญแล้วอะเพราะว่าไปคว้าตัวมามาดาชวิลี่อย่างที่ผมเคยพูดไปครับไปเอามาทำไม ถูกไหมเอามาอย่างเงี้ยเดี๋ยวเคเลเฮอร์ย้ายแน่ก็นี่ครับน้องมันร้องมาแล้วยังไงก็อยากให้สโมสรน่ะ จบ กับเรื่องน้องมันให้ได้นะครับปล่อยน้องมันออกไปมีอนาคตที่ดีนะครับน้องมันย้ายออกไปนะครับถ้าวันหนึ่งน้องมันย้ายออกไปอนาคตอัน อนาคตข้างหน้าน้องมันอาจจะได้กลับมาร่วมงานก็ได้แต่มันก็มันก็อาจจะไม่ได้ง่ายนะครับแต่ก็ไม่แน่ต้องบอกงี้ว่าก็ไม่แน่นะครับยังไงก็ อยากให้ทีมงานหลังบ้านเนาะเออหาจุดลงตัวครับแล้วก็ปล่อยน้องมันออกไปนะครับยังไงก็ให้น้องมันไปมีอนาคตที่ดีดีกว่าอย่าไปขวางทางมันครับเนาะอย่าไปขวางทางมันนะครับอย่าไปขวางทางเด็กนะครับเด็กมันอยากจะไปเกิดอะเออเขาก็คิดว่าตัวเขาเนี่ยนะเป็นมือหนึ่ง กับที่ไหนก็ได้อะเออมันซึ่งมันก็จริงนะ เขาต้องบอกว่าฟอร์มเคเลเฮอร์เป็นมือหนึ่งได้สบายอยู่แล้วครับในทีมระดับพูดตรงๆกลางๆได้แน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นลีกอังกฤษลีก เอาง่ายๆอ่ะห้าลีกหลักอ่ะเป็นได้หมดนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะว่าสุดท้ายน้องมันจะไปจบที่ไหนนะครับยังไงก็ เอ่อถ้าน้องมันไปก็ขอให้น้องมันโชคดีแล้วกันนะครับเอ้ามากันต่อครับที่ข่าวต่อไปนะครับ ข่าวของนักเตะคนนี้ต้องบอกว่าโหตอนนี้เนี่ยกระแส ดีเป็นอย่างมากนะเออโหฟอร์มการเล่นที่แบบ สุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับจากสามนัดที่ผ่านมาไม่ใช่ใครครับนั่นก็คือไรอันกาเฟนแบกนั่นเองนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับไรอันกาเฟนแบกล่าสุดก็โดนอาร์เนอร์สล็อตนะจับดึงมาเล่นในตำแหน่งกองกลางเบอร์หกนะครับแล้วสามนัดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหทำผลงานได้น่าประทับใจมากนะครับมีอดีตนักเตะหลายคนกูรูหลายคนนะออกมาชื่นชมนะครับเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของเขาว่าโอ้โหมันยอดเยี่ยมเลยจริงๆนะครับไม่น่าเชื่อว่าเขาจะมาเล่นในตำแหน่งนี้ได้นะครับแล้วก็ล่าสุดนะทางจอห์นบาร์นนะครับ อดีตนักเตะของทางสโมสรลิเวอร์พูลของเรานะครับก็เชื่อว่าไรอันกาเฟนแบกนะครับมีลักษณะ นะครับในการเล่นที่คล้ายคลึงกับทางอันเดรส ปิโรนะครับ จอห์นบาร์นเขาออกมาพูดอย่างนี้ครับเขาบอกว่าสามเกมที่ผ่านมาโดยเฉพาะเกมกับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยไรอันกาเฟนแบกเนี่ยเป็นนักเตะที่โดดเด่นมากที่สุดแล้วในตำแหน่งกองกลางของทีมลิเวอร์พูลในเวลานี้ ความยอดเยี่ยมของตัวเขาเนี่ยทำให้ใครหลายคนนะครับถึงกับทึ่งกับความสามารถในการเล่นในตำแหน่งเบอร์หกเลยทีเดียว มันยอดเยี่ยมมากที่อาร์เนอร์สล็อตจับให้กาเฟนแบกเล่นในตำแหน่งหมายเลขหก นั่นก็เหมือนกับการให้อันเดรส ปิโรเนี่ยเล่นในตำแหน่งหมายเลขหกนั่นเอง สำหรับผมแล้วนะไลอันกราเฟนแบกมีการเล่นที่คล้ายกับปีโลในตำแหน่งบทบาทนี้แต่เขาจะเน้นไปที่เกมรุกมากกว่าเล่นกับลูกบอลได้คล่องมากกว่าเมื่อเทียบกับกองกลางตัวรับที่ทำงานหนักแข็งแกร่งแล้วเขาเป็นคนที่เล่นด้วยยากจริงๆในการเผชิญหน้ากับเขา โอ้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดานะแล้วก็ทาง The Atlantic นะครับสื่อชื่อดังของทางประเทศอังกฤษนะเขาออกมานะครับออกมาเล่นข่าวไว้แบบนี้ด้วยนะครับว่าหลังจากที่อาร์เนอร์สล็อตนะครับได้รับแจ้งจากทางริชาร์ดฮิลส์นะผู้อำนวยการกีฬาของทางลิเวอร์พูลเนี่ยว่าจะไม่สามารถคว้าตัวมาตินซูบิเมนดี้นะครับจากไลออนโซเซดัดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับจากนั้นนะครับก็เริ่มที่จะหาทางแก้ไขในเรื่องผู้เล่นในตำแหน่งเบอร์หกของทีมอย่างจริงจัง นะครับเขาก็เริ่มหากันนะครับและก็ดูเหมือนว่านะครับจะเป็นทางจอห์นไฮติงก้านะเอ่อหนึ่งในทีมงานของสตาฟโค้ชคนสำคัญของทางอาร์เนอร์สล็อตนะครับที่เป็นคนผุดไอเดียในการเปลี่ยนแปลงบทบาทของการเล่น อ่าเปลี่ยนแปลงบทบาทการเล่นของนักเตะที่ชื่อว่าไลอันกาเฟนแบก ให้มารับบทบาทหน้าที่ตรงนี้แทน เนื่องจากว่าไฮติงก้านะครับเขารู้ถึงศักยภาพของนักเตะรายนี้เป็นอย่างดีเพราะทั้งคู่เนี่ยเคยทำงานร่วมกันที่ อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัม ในตอนที่กาเฟนแบกนะครับเคยเป็นดาวรุ่งอยู่ที่นั่นแล้วนับว่าเป็นหนึ่งในแนวคิดที่เรียกได้ว่ามีความสำเร็จเริ่มต้นขึ้นเพราะอย่างที่เห็นตอนนี้คือไลอันกาเฟนแบกกำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม <coughs> ในตำแหน่งนี้เลยทีเดียวนะโอ้โหก็ต้องบอกเลยนะฮะว่ามันดีจริงๆนะสำหรับกราเฟนแบกนะครับสามนัดที่ผ่านมานะมันอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างนะครับในนัดเจอเบรนท์ฟอร์ดนะฮะ แต่ก็แค่ครึ่งเดียวพอครึ่งพอครึ่งหลังนะเขากลับมา เล่นได้ดีนะครับสามนัดเจออิปสวิชเล่นดีนะครับเจอแมนยูก็เล่นดีนะครับก็ไม่มีใครคิดเลยว่ากราเฟนแบกจะทำได้นะครับคือต้องบอกไว้แบบนี้ว่าอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยผมว่าแกก็มองไว้ตั้งนานแล้วล่ะนะครับเพราะว่า <coughs> แกเคยพูดอยู่ถ้าใครยังจำได้ครับตอนนั้นที่เราเพิ่งเริ่มเริ่ม เริ่มเริ่มที่จะติดต่อกับทางมาร์ตินซูบิเมนดี้นะครับ นักข่าวเขาไปถามอาร์เนอร์สล็อตว่าสุดท้ายถ้าหาเบอร์หกไม่ได้เนี่ย จะใช้ใครนะครับอาร์เนอร์แกแกก็พูดแล้วว่าเรามีไลอันกราเฟนแบกอยู่นะครับเราจะจับเขามาเล่นตรงนี้แล้วซึ่งพอจับมาเนี่ยโอ้โหทำได้ดีจริงๆอันนี้ต้องชมทั้งอาร์เนอร์สล็อตแล้วก็จอห์นไฮดิงกาด้วยนะว่า สามารถดึงศักยภาพนักเตะนะครับให้มาเล่นในตำแหน่งที่ไม่เคยเล่นแล้วดันทำได้ดีอันนี้ต้องชมนะครับคือแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยนะครับกราเฟนแบกเล่นดี นะครับเข้าขากับทางแม็กอลิสเตอร์แล้วก็โดมินิกโซบัสไลนะครับทำได้ดีมากทั้งสามคนนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมนะครับว่าวันหนึ่งก็ต้องมีอาการปัญหาบาดเจ็บนะครับไม่รู้ว่าจะมากหรือจะน้อยอันนี้ต้องรอดูไปหรือถ้าไม่มีเลยมันก็เป็นเรื่องดีนะครับแต่ยังไง ต้องบอกไว้ว่าเราเนี่ยนะครับทีมเราเนี่ยต้องซื้อกลางเบอร์หกไว้ด้วยอีกหนึ่งคนนะครับสเปคมันอาจจะดูไม่เหมือนกราเฟนแบกสเปคมันอาจจะไม่ใช่เป็นกองกลางที่ สามารถไปกับบอลได้ดีนะครับมันอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันอาจจะไม่เหมือนสเปคเหมือนซูบิเมนดี้แต่ผมว่ามันก็มีที่เราสามารถใช้งานได้แล้วเขาจะเล่นร่วมกับระบบของเราได้ผมว่ามันมีอยู่แล้วนะฮะผมว่ามันมีอยู่แล้วแหละอยู่ที่ว่าจะหากันหรือเปล่าแค่นั้นเองนะฮะยังไงก็รอภาวนานะภาวนาแรกคืออย่าให้กลางของเราเนี่ยมีปัญหาการบาดเจ็บ นะครับอย่าให้กราเฟนแบกมีปัญหาการบาดเจ็บให้เล่นไปแบบเนี้ยนะครับอาจจะมีสับกับทางเอนโดลงมาบ้างอะไรก็ว่ากันไปนะฮะให้ปีนี้มันผ่านไปให้ได้ก่อนแล้วเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยก็ค่อยมาว่ากันใหม่นะฮะถ้าปีนี้ผ่านไปได้นะครับจบอันดับสี่นะครับ ก็คือความสำเร็จของทั้งบอร์ดบริหารแล้วก็ทางอาร์เนอร์สล็อตด้วยนะครับยิ่งได้แชมป์เนี่ยยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะฮะรอดูต่อไปแล้วกันเนาะช่วงนี้ก็พักเบรกทีมชาตินะฮะกลับมาเนี่ยถ้าฟอร์มการเล่นยังคงเหมือนเดิมผมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังอยู่ไปแบบเนี้ยสบายๆนะครับไม่ต้องเอ่อไปซีเรียสอะไรเยอะนะครับไม่มีอะไรให้น่ากังวลนะครับเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ไปแบบนี้ตลอดไปนะครับเอาไปกันต่อเลยครับก็เป็นข่าวของทาง เจ้าหนูนะเออต้องบอกว่าเจ้าหนูนะครับแต่ว่าเขาก็เล่นชุดใหญ่มาเยอะแล้วแหละนะครับไม่ใช่ใครครับผมว่าหลายๆคนน่าจะนึกออกนั่นก็คือทางจาเรลควอนซ่านั่นเองนั่นเองนะครับมีนักข่าวนะครับเขาไปถาม จาเรลควอนซ่าครับ เกี่ยวกับ แมตช์แรกนะครับที่ตัวเขาเนี่ยถูกทางอาร์เนอร์สล็อตนะครับเปลี่ยนตัวออกนะ ในเกมที่พบกับทางอิปสวิชทาวน์นะครับโดนเปลี่ยนออกเลยนะครับหลังจากจบครึ่งแรกนะครับอันนั้นเนี่ยเพราะว่าจาเรลควอนซ่าเนี่ยไม่สามารถเอาชนะกองหน้าของทางอิปสวิชได้นะครับอาร์เนอร์ เขาก็เลยเปลี่ยนเอาเอ่อทางอิบราฮิมาโกนาเต้ลงมาซึ่งเหตุผลเนี้ยเราทราบกันไปหมดแล้วนะครับนักข่าวเขาก็เลยไปถามเกี่ยวกับ จาเรลคอนซ่าว่าเขารู้สึกยังไงนะครับจาเรลคอนซ่านะครับเขาออกมาเปิดเผยนะเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวเองนะครับหลังจากถูกอาร์เนอร์สล็อตนะผู้จัดการทีมเนี่ยเปลี่ยนตัวออกในครึ่งหลังนะครับในเกมที่พบกับทางอิปสวิชทาวน์นะครับจาเรลคอนซ่าก็พูดอย่างนี้ครับเขาบอกว่าแน่นอนว่าการถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงพักครึ่งเนี่ยไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีแน่ๆและผมเองเนี่ยก็รู้สึกไม่ดีเช่นกันสำหรับนักฟุตบอลแล้วเนี่ยมันเหมือนเป็นข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นแต่เมื่อถึงที่สุดแล้วมันเป็นการตัดสินใจของโค้ชเพียงผู้เดียว และเห็นได้ชัดว่ามันได้ผลและผมต้องยอมรับในสิ่งสิ่งนั้นตอนนี้ผมทำได้แค่โฟกัสไปที่ตัวเองเพียงเท่านั้นและพยายามปรับปรุงตัวเองในการฝึกซ้อมผมตั้งใจฝึกซ้อมในวันถัดไปเพื่อจะได้ลืมเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นและมุ่งมั่นต่อไปรวมไปถึงการตั้งตารอโอกาสที่จะลงสนามอีกครั้งหนึ่ง มันคือสิ่งเดียวที่ผมเป็นมาตลอดและผมรอแค่โอกาสเท่านั้นจริงๆในความคิดของผมผมจะต้องเผชิญหน้ากับกองหลังที่ดีที่สุดในโลกที่ลิเวอร์พูลในทุกๆวัน และผมคิดว่าผมจะต้องเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในยุโรปให้ได้ หากผมได้ลงสนามเป็นตัวจริง มันเป็นเป้าหมายของผมมาตั้งแต่เด็กๆแล้วผมอยากเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในตำแหน่งที่ผมเล่นมาโดยตลอด ผมพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสิ่งนั้นไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนผมก็แค่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งนั้นเสมอ คำพูดของน้องมันเนี่ย ก็ต้องบอกนะว่าน้องมันก็เคลียร์นะครับเพราะน้องมันเห็นครับว่าการที่เปลี่ยนตตัวเขาออกเนี่ยนะครับมันทำให้เกมลิเวอร์พูลเนี่ยกลับมาดีขึ้นจริงๆน้องมันเข้าใจในในบริบทนี้นะครับโอเคน้องมันรู้สึกไม่ดีแต่พอน้องมันเห็นเออว่ะเพราะอาจจะเป็นเพราะกูหรือเปล่า นะน้องมันเข้าใจแล้วน้องมันก็เก็บ ความเข้าใจตรงนี้เพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเองเอามาแข่งกับรุ่นพี่อย่างโกนาเต้แล้วก็ฟันไดเพื่อที่จะให้ตัวเอง ก้าวขึ้นมาเป็นกองหลังเบอร์หนึ่งให้ได้ของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีมากนะฮะมันทำให้น้องมีความ ความทะเยอทะยานนะฮะมีความตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งมั่นนะแบบเนี้ยดีนะครับไม่ได้โกรธโค้ชไม่ได้อะไรเลยนะครับรู้ตัวเองว่าเราเนี่ยไม่ดีจริงๆก็แค่พัฒนานะครับเดี๋ยวรอโอกาสแล้วกันนะสำหรับควานซ่านะครับมีอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงเดี๋ยวก็มีคาราบาวเดี๋ยวก็มี เอฟ เอ ครับมาแน่นอนควานซ่าเนี่ยได้ลงแน่ๆครับมันต้องมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เล่นวันนั้นควานซ่าก็ต้อง โชว์ให้ทางอาร์เนอร์สล็อตเห็นให้ได้ว่าตัวเองเนี่ยมีดีพอที่จะเป็นกองหลังเบอร์ต้นๆของทางลิเวอร์พูลนะฮะก็ คอยเอาใจช่วยน้องมันด้วยแล้วกันนะครับ ก็อยากเห็นน้องมันยังลงสนามอยู่นะเออนะครับไม่อยาก ก็จริงๆก็ไม่อยากไปซื้อกองหลังใหม่แล้วอะนะถูกไหมโอเคอาจจะซื้อตัว support มาได้อีกตัวนึงนะฮะแต่ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องไปหาแล้วครับเซนเตอร์เรามีอยู่แล้วถูกป่ะสามคนนี้เล่นดีนะครับเหลือแค่ตัว support อีกสักหนึ่งคนนะฮะยามที่มี กองหลังตัวจริงเนี่ยเจ็บไปคนนึงก็ยังมีคราวนี้ก็ยังมีตัว support เพิ่มอยู่ใช่ไหมครับก็รอดูนะรอดูว่าอนาคตของควานซ่าเนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนนะครับก็อยากเห็นอย่างที่บอกนะฮะย้ำกันอีกทีก็ยังอยากเห็นน้องมันเป็นกองหลังเบอร์หนึ่งของทางลิเวอร์พูลให้ได้นะครับผมเอาไปต่อเลยครับ ข่าวนี้เป็นข่าวของทางผู้จัดการทีมของเรานะไม่ใช่โค้ชเด็กโค้ชเขาไม่ได้เป็นผู้จัดการทีมนะตำแหน่งเขาคือโค้ชนะครับแต่คนที่มาพูดถึงเขาครับเป็นอดีตนักเตะ ของทางลิเวอร์พูลของเราไม่ใช่ใครครับก็คือไมเคิลโอเว่นฮะไมเคิลโอเว่นเขาออกมาพูดถึงทางอาร์เนอร์สล็อตครับเขาออกมาบอกนะครับว่าตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตนะครับกำลังพาลิเวอร์พูลนะมาถูกทางแล้วในเวลานี้นะครับไมเคิลโอเว่นเขาพูดไว้อย่างนี้ครับเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันกับทางอาร์เซนอลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อลุ้นแชมป์อย่างแน่นอนในฤดูกาลนี้แน่นอนหลังจากนี้เนี่ยลิเวอร์พูล จะพบเจอกับความยากลำบากมากมายและถึงแม้จะยังเพิ่งเริ่มต้นต้นขึ้นแต่อาร์เนอร์ สล็อตก็เข้ามาและดำเนินงานของเขาอย่างเงียบๆทำสิ่งที่ถูกต้องและทำให้ลิเวอร์พูลเล่นได้ดีจริงๆลิเวอร์พูลไม่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อะไรไม่มีผู้เล่นคนสำคัญที่เหลือที่เหลืออยู่และไม่มีผู้เล่นคนสำคัญเข้ามาดังนั้นมันจึงดูเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ราบรื่นจนถึงตอนนี้ แน่นอนว่าจะมีการทดสอบที่ใหญ่กว่านี้ในอนาคตแต่ผมคิดว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลจะมีความสุขมากที่ไม่มีปัญหาใหญ่ๆหรืออะไรทำนองนั้นเกิดขึ้นมันเกือบจะเป็นงานตามปกติและนั่นอาจเป็นของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่คุณสามารถมอบให้โค้ชคนใหม่ได้นะฮะ อย่างที่โอเว่นพูดมา ในในประโยคนึงมันคือมันคืออะไรรู้ป่ะครับที่ผมคิดว่ามันถูกก็คือมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ สำหรับลิเวอร์พูลหมายถึงตัวผู้เล่นนะเราเปลี่ยนแปลงก็คือโค้ชถูกไหมครับแล้วก็ทีมงานหลังบ้านนู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายนะครับนักเตะชุดเดิม ระบบการเล่นเหมือนเดิมนะฮะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรซึ่งแน่นอนครับนักเตะไม่ต้องปรับอะไรเยอะมันก็เล่นเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับแล้วฟอร์ม ฟอร์มมันก็กลับมาดีด้วยนะครับจากฤดูกาลที่แล้วถูกป่ะนะครับทุกคนเล่นดีขึ้นนะครับทุกคน พัฒนาขึ้นนะครับอาร์เนอร์สล็อตเนี่ยแค่มาปรับนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนะครับระบบยังคงเหมือนเดิมนะครับวิธีการเล่น เหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจากตรงนู้นมาเป็นตรงนี้เปลี่ยนจากเร็วขึ้นมาเป็นช้าลงเปลี่ยนจากความเร็วมากๆมาเป็นเล่นให้มันชัวร์มากขึ้น นะครับมันก็เลยทำได้ดีนะครับสิ่งที่จะพิสูจน์อาร์เนอร์สล็อตอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ การที่ วันสักวันหนึ่งนะครับการที่สักวันหนึ่งนะครับเราต้อง rotation ตัวผู้เล่น นะครับเหล่าบรรดาผู้เล่นสำรองนี่แหละนะครับที่จะต้องมาเล่นแทน พวกสิบเอ็ดตัวจริงนะครับในบางนัดหรือบางเกมหรือบางถ้วยเนี่ย อันเนี้ยอาร์เนอร์สล็อตจะดึงศักยภาพคนนักเตะเหล่านี้ออกมาได้ดีขนาดไหนตอนนี้สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงเรามีอยู่แล้วนะครับเหลือก็แค่ชุดตัวสำรองว่าจะมาทดแทนกันได้ดีขนาดไหนนะครับซึ่งเรายังไม่ได้เห็นอะไรเยอะนะครับเรายังไม่ได้เห็นอะไรเยอะนะเพราะว่าตัวสำรองที่ถูกๆถอดๆออกมาเนี่ยนะครับที่ที่ดูแล้วยังมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมที่ผมเห็นชัดๆก็คือคอนเนอร์แบลลี่นะครับกักโปนูนเยส เอนโด หรือว่าฮาร์บี้เอเลียตนะครับที่เคยถูกส่งลงมาก็ยังดูแล้วเฉยๆนะฮะยังไม่ได้แบบ มามาโชว์ให้เห็นว่า เป็นยังไงมาเปลี่ยนเกมยังไงนะครับเพราะว่าอย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งก็คือลิเวอร์พูลเตะมาสามนัดยังไม่เคยโดนคู่แข่งยิงเลยนะฮะเราก็ยังไม่ได้เห็นการแก้เกมที่ว่าเราโดนนำก่อนแล้วเราจะกลับมาได้ไหม นะฮะมันยังมีบทพิสูจน์อะไรอีกเยอะนะฮะตอนนี้ผู้เล่นชุดหลักนะครับอายุยังไม่ยังไม่เยอะนะครับก็ยังสับเปลี่ยนหมุนเวียนยังเล่นกันต่อไปได้ นะครับเราซื้ออ่าอาร์เนอร์อาร์เนอร์ซื้อมาก็เฟเดริโกเคียซ่าก็นับแค่หนึ่งพอมามาดาชวิลี่กับลิโก้เนี่ยนะครับลิโก้เนี่ยเขาเยาวชนอยู่แล้วนะครับตอนนี้ตอนนี้เล่นอยู่กับทีมสำรองนะครับส่วนมามาดาชวิลี่ก็ถูกปล่อยยืมไปอยู่บาเลนเซียเหมือนเดิมนะครับมันก็ยังนับอะไรไม่ได้เดี๋ยวต้องรอดูเฟเดริโกเคียซ่าว่าไปซื้อมาแล้วจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนจะมาทดแทนโมซาร่าได้หรือเปล่า ถ้าทดแทนก็ได้เล่นดีนะครับอ่ะโอเคคุณสอบผ่านนะครับแต่ก็ต้องดูตำแหน่งอื่นด้วยนะที่จะต้องซื้อเข้ามาใหม่นะครับสักวันหนึ่งนักเตะต้องจากลาไปครับไม่ได้ว่าด้วยอายุหรือด้วยอะไรต่างๆนานานะครับมันต้องมีแน่คราวนี้อาร์เนอร์เนี่ยจะทำได้ดีขนาดไหนทีมงานหลังบ้านทีมงานสตาฟโค้ชนะครับทีมงานแมวมองเนี่ยทีมงานสเกลต่างๆนานา จะทำได้เหมือนกับชุดเดิมหรือเปล่านะครับจะทำได้ดีเหมือนเดิมไหมเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับก็เอาใจช่วยนะกับโค้ชของเรานะครับอาร์เนอร์สล็อตนะให้เขา ผ่านอะไรไปได้ด้วยดีแล้วกันเนาะเออต้องบอกแบบนี้ดีกว่านะครับให้เขาผ่านอะไรทุกๆอย่างไปได้ด้วยดีนะครับไม่มีอุปสรรคมากันแล้วกันนะครับอ่ะข่าวในวันนี้ก็ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างนะครับชมจบแล้วอย่าลืมไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามทั้งสองช่องทางนะครับ YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับชื่อเดียวกันเลย Pod Walk Alone นะครับฝากไปติดตามกันเยอะๆนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคลิปหน้าจะนำพาข่าวสารอะไรมาฝากกันอีกก็ฝากทุกท่านมาติดตามชมนะครับกับช่อง Pod Walk Alone วันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ